คุณรู้หรือไม่ นักเพาะกายคนไหนที่ถูกยกย่องว่าเป็นอัญมณีแห่งวงการเพาะกาย เขาคนนั้นก็คือจอห์นฟิลิปแอนโทนีซีนาจูเนียร์หรือทุกคนที่รู้จักเขาดีในนามจอห์นซีนานักมวยปล้ำ WWE ระดับซุปเปอร์สตาร์ที่น้อยคนมากที่จะไม่รู้จักเขา ถ้าจะให้พูดถึงชื่อนักมวยปล้ำ WWE จอห์นซีนาจะต้องติดอยู่ในชื่อของ1ใน 5 คนแรกอย่างแน่นอน ซีนาชายผู้สูง 6 ฟุต 1 นิ้ว หรือ 185 เซนติเมตร หนัก 251 ปอนด์ หรือ 114 กิโล หลายคนคงรู้จักซีน่าในบทบาทของนักมวยปล้ำ แต่ก็มีข้อมูลอีกด้านหนึ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ ว่าก่อนที่ซีน่าจะมาเป็นนักมวยปล้ำเขาเป็นนักกีฬาเพาะกายมาก่อน แล้วไม่ใช่ว่าเขาเป็นนักเพาะกายที่no name ที่ไม่มีใครรู้จักหรือไม่มีผลงานอะไร แต่ซีน่าถูกวางตัวให้เป็นนักเพาะกายดาวรุ่งที่น่าจับตามอง และถูกยกย่องว่าเขาเป็นอัญมณีแห่งวงการเพาะกายในยุคสมัยนั้น เพราะว่าซีน่ามีสภาพร่างกายและกล้ามเนื้อที่ดีเยี่ยม และพละกำลังของเขาดุดันราวกับกระทิงป่าทำให้ซีน่าสามารถยืนเทียบกับนักกีฬาเพาะกายชั้นนำได้อย่างสบาย และเพียงอายุ 21 ปี ซีน่าก็สามารถคว้าแชมป์ในระดับ amateur ได้อย่างมากมาย แต่แล้วในปี 2000 ซีน่าได้ตัดสินใจยุติเส้นทางการเป็นนักเพาะกายเอาไว้ และเดินหน้าเริ่มต้นเป็นนักมวยปล้ำอาชีพ ภายใต้ชื่อ The Prototype และในปี 2001 ซีน่าก็ได้เซ็นสัญญากับ WWF แต่ภายหลังได้เปลี่ยนชื่อเป็น WWE ในปี 2002 และบุรุษที่ชื่อว่าจอห์นซีน่าก็ได้ถือกำเนิดขึ้นตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา